คืออะไรอะลูก
แม่ดูใกล้ๆอย่างสิ
คืออะไร
นั่นน่ะ
อ๋อ ทุกคนนี่คือ เจ้ากระต่ายนั่นเอง กระต่ายป่า ใช่กระต่ายป่าไหม
ไม่ใช่ เขาเลี้ยงอยู่ตรงนู้นมัน
ใครบอกอะ
มันหลุดออกมา
ใครบอกว่าเขาเลี้ยงอะ
เขาเลี้ยงแล้วมันหลุด
เฮ้ยมันคงไม่ใช่หรอก
หลุดออกมา
มันน่าจะแบบ มันน่าจะเป็นแบบกระต่ายป่าจริง
กระต่ายที่ไหนมีจริงอ่ะเขาไปซื้อมาแล้วก็มาเลี้ยง
ไม่ใช่ มันคือกระต่ายป่า ไม่ใช่กระต่ายบ้าน
กระต่ายบ้านคน นั่นน่ะบ้านคนอยู่ตรงนู้นมีหลังนึงอ่ะ
อะไรเนี่ย แล้วเขาจะปล่อยให้กระต่ายเขามาได้ไง แล้วถ้ามันไม่กลับบ้านล่ะ
อืมเดี๋ยวมันก็กลับบ้านเองมันรู้ทาง
กระต่ายมันจะรู้ทางอะไร กระต่ายไม่ใช่หมานะ จริง
เดี๋ยวเขาก็
เนี่ย อย่างนี้มันคงกลับบ้านไม่ถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาอุ้มกลับบ้าน
เขาจะมาได้ไง หญ้ารกขนาดนี้
ก็เดี๋ยวก็ตัดหญ้าแล้วนะ
แล้วมันไม่ยอมหนีเราด้วยนะ ถ้าเราเดินเข้าไปมันจะหนีไหม
ไม่หนีหรอกขนาดอยู่ก็ยังชิดเลย
พี่กระต่าย จุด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 อ้าว <laughs> ไม่ใช่แล้วนี่มันหมาแล้ว กระต่าย กระต่ายทำเสียงยังไงอะ กระต่ายมีเสียงไหม ฮะ
มันไม่มีเสียง
กระต่ายพูดได้ไหม
มีได้
แล้วกระต่ายส่งเสียงยังไง ถ้าหมาส่งเสียงยังไง
มาส่งเสียงแบบนี้
อ๋อ แล้วกระต่ายอะ
กระต่ายส่งเสียงยังไงแม่
ไม่มีนะ แม่ไม่เคยได้ยินเสียงกระต่าย มีใครเคยได้ยินเสียงกระต่ายหรอ
ไม่ไม่ได้ยินเสียงนะไม่มีเสียง
ดู ไม่มีหลับตาด้วยหลับตา
โอ้มันนอนหลับนอนหลับไง
นอนหลับเหรอ จริงเหรอ
นอนหลับง่วงนอนไง
อืม น้องเวียว่ามันเป็นกระต่ายป่าหรือกระต่ายบ้าน
ไม่ว่ากระต่ายบ้าน
หูดูหูมันกางออกมันฟังเสียงเราคุยกันอะ คุยอะไรกันเนี่ย มีแครอทนะ อยากกินแครอทไหม จะกินแครอทไหมล่ะ กินไหม มันไม่กลัวเราอะแม่ว่ามันน่าจะเป็นกระต่าย บ้านละมั้งอย่างเงี้ย ถ้ากระต่ายป่าคงจะหนีไปแล้ว เนาะ ถ้ากระต่ายป่าก็คงจะหนีเราไปแล้ว น้องเวียว่าไหม
แบบนี้ไม่หนีแล้วนี่มันกระต่ายบ้านแล้วมันบอกไปแล้วว่ามันเป็นกระต่ายบ้าน
แล้วมันจะกลับบ้านมันถูกไหม
เดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเขาก็มาตัดหญ้าแล้วก็เจอ แล้วเขาก็จะเอาไปเลี้ยงกลับบ้านไปเลย
ฮะ หรอ
เขาก็เจอเอง
หรอ จริงนะ
เดินมาตรงนี้จะออกลานค้าไปแล้วก็เจอกระต่ายรีบเอาอุ้มกลับบ้าน
อ๋อโอเคโอเคโอเค หรือกระต่ายมันอยากจะมากินผักเราอะ
เฮ้ยมีเลขคุณ
แรคคูนอยู่ไหน
นั่นไงอยู่ตรงต้นไม้น่ะ
เนี่ยเหรอ โอ้โห
ใช่แรคคูนหรือเปล่า
นี่มันต้นไม้ใหญ่แล้ว นี่ไม่ใช่แรคคูนนะ มันน่าจะเป็นกระรอกอะ
แรคคูน
กระรอก
มันลอกได้ไงอ่ะ
ดูโคนต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห เอาล่ะ เราจะไปแล้ว เราไม่ทิ้งละ เราทิ้งพี่กระต่ายแล้ว บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วนะ
ไม่เอาเลยอยากเลี้ยง
เลี้ยงไม่ได้หรอก จับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดินลงไปก็หนีแล้วเนี่ย
ไม่หนีหรอก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย